สำหรับพอร์ตนี้ก็เป็นพอร์ตปั้นนะครับ พอร์ตนี้นะครับก็ปั้นมาจากห้าสิบดอลลาร์นะครับปั้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ทองคำนะครับก็ ราคาเริ่มลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิด order sell ไว้นะครับก็รอให้มันลงต่อไปนะฮะ พอปล่อยลงต่อไปเดี๋ยวเราจะ ไปปิดออเดอร์กันตรงแนวรับนะครับ